วันนี้ก็จะมาสาธิตวิธีการตัดผมเป็นลักษณะรองทรงสั้นนะครับ เพราะว่าน้องเขาขี้เกียจเซ็ตแล้วผมยาวเกินไปนะครับ การตัดผมนะครับต้องเอาใจใส่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการคลุมผ้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ส่วนวันนี้ก็ค่อนข้างจะเงียบเพราะว่าเป็นวันพุธนะครับ เราต้องเอาใจใส่ลูกค้านะครับ เราต้องเอาใจใส่ไม่ว่าจะเป็นการคลุมผ้านะครับ เอ้าคลุมผิดครับ ขอโทษทีนะครับ เพราะว่าคลุมผิดนะครับคลุมผิดครับลืมดูนะครับ ขอโทษทีนะครับคลุมหัวลูกค้านะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะสาธิตวิธีการ ตัดผมนะครับ เป็นคล้ายๆรองทรงสั้นนะครับ แบบรองหวีนะครับ การตัดผมรองทรงสั้นนะครับสำหรับนักเรียนใหม่ไม่จำเป็นต้องขึ้นขอบก่อนก็ได้นะครับ เราจะตัดผมส่วนบนลงก่อนนะครับ ตัดส่วนบนลงก่อนนี่คือการซอยนะครับหวีมาเป็นช่อๆตัดลงไปก่อนนะครับ ตัดออกปริมาณมากๆ แล้วค่อยมาตกแต่งอีกทีนึงนะครับ ตัดออกไปเลยนะครับ นี่ครับยกขึ้นไปมันจะมีไกด์ไลน์เดิมอยู่แล้วเห็นไหมครับ ที่ผมตัดตอนแรกนะครับ ตัดข้างบนก่อนก็ได้ ผมจะ ให้เทคนิคอีกเทคนิคนึงนะครับสำหรับนักเรียนใหม่บางท่านนะครับ นักเรียนใหม่คิดว่าการตัดผมรองทรงเนี่ยต้องตัดข้างล่างก่อนไม่ใช่นะครับ เราอาจจะซอยผมด้านบนออกก่อนก็ได้นะครับ อย่างที่ผมซอยตอนนี้นะครับ ซอยด้านบนออกก่อนนะครับ แล้วเราค่อยมาขึ้นขอบทีหลังนะครับ เราค่อยมาขึ้นขอบก็ได้ เพราะว่าถ้าผมมันหนาไปมันก็จะทำให้ มันขึ้นขอบยากนะครับ นี่คือการซอยของผมนะครับ ซอยให้สั้นก่อนแล้วเราค่อยตกแต่งทีนึงอาจจะมีเส้นผมที่ยังยาวไม่เท่ากันนะครับ อาจจะยังมีเส้นที่ยาวไม่เท่ากันนะครับ แต่ผมจะซอยก่อนแล้วผมจะแต่งทีหลังนะครับ ผมจะแต่งทีหลังนะครับ ผมจะซอยออกไปก่อนนะครับ ทีนี้นะครับ พอผมซอยเสร็จแล้วนะครับ ผมจะใช้กรรไกรฟันปลานะครับ สับนะครับ สับปลายผมนะครับ จะยังมีเส้นที่ยังเกินกันอยู่นะครับ สังเกตดูนะครับ มีคนขอมาว่าอาจารย์มาขึ้นซอยผมแบบไหน แต่ละท่านอาจจะซอยแตกต่างกันนะครับ ผมจะซอยลักษณะแบบนี้นะครับ ผมจะไม่ใช้มือคีบนะครับ ถ้ามือคีบก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะค่อนข้างที่จะช้าเสียเวลานิดนึงนะครับ ซอยปลายผมให้โป่งลงนะครับ จากปลายผมที่มันเสมอกันมันก็จะเป็นสูงๆต่ำๆยาวๆสั้น ๆนะครับ ทีนี้เราซอยลักษณะแบบนี้แล้วต่อไปเราจะทำอย่างไรนะครับ มาดูกันนะครับว่า จริงๆน้องเขาจะตัดเป็นรองทรงสั้นแหละครับ แต่ว่าผมจะซอยด้านบนก่อน ผมให้ดูวิธีการซอยด้านบนก่อนนะครับ พอซอยเสร็จแล้วผมมันก็จะบางนะครับ แต่ยังมีเส้นที่เกินกันอยู่นะครับแต่ยังมีเส้นที่เกินกันอยู่แล้วเราจะทำอย่างไรนะครับ ทีนี้นะครับตากล้องขยับมานะครับ เราจะทำอย่างไรนะครับ ทีนี้ผมก็จะมาเล็มปลายผมเห็นไหมครับ ดูใกล้ๆครับ จะมีเส้นที่เกินกันอยู่นะครับ เห็นไหมครับ เพราะผมใช้กรรไกรฟันปลาสับไปแล้ว เวลาผมสับไปปลายผมมันจะไม่เท่ากันเห็นไหมครับ จะมีสูงสูงต่ำๆอยู่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ สูงสูงต่ำๆเราจะเล็มทีนี้เล็มปลายผมนะครับ เรียบเรียงปลายผมให้มันเท่ากันนะครับ ผมจะไล่เป็นช่อๆไปนะครับ สังเกตดูนะครับ เป็นช่อๆไล่ไปข้างหน้านะครับ จะไล่ข้างหน้ามาข้างหลังก็ได้นะครับ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับ การซอยผมของช่างแต่ละคนอาจจะแตกต่างกันนะครับ เห็นไหมครับ ผมดึงมามันจะมีเส้นที่เกินกันอยู่เห็นไหมครับ เส้นที่มันเกินกันอยู่นะครับ นี่คือการเช็คความละเอียดของส่วนผมด้านบนนะครับ ส่วนผมด้านบนเขาจะตัดเป็นรองทรงสั้นนะครับซอยลักษณะแบบนี้นะครับ จะทำให้ผมมีช่องไฟนะครับทำให้ผมมีช่องไฟนะครับ เวลาเราเซตมันจะสวยนะครับ ผมลักษณะแบบนี้นะครับ ผมจะไล่ไปด้านหน้านะครับไล่ไปด้านหน้านะครับตากล้องขยับมานะครับตากล้องขยับมานะครับไล่ไปด้านหน้าเห็นไหมครับ วางมือยกระดับ ให้เท่าๆกันนะครับยกมือขึ้นให้เท่าๆกันนะครับ ยกมือขึ้นให้เท่ากันนะครับ ไล่ไปข้างหน้านี่คือการเล็มปลายผมเพราะว่าผมซอยตอนแรกปลายผมมันอาจจะยังไม่เท่ากันนะครับปลายผมอาจจะยังไม่เท่ากันทีนี้เราก็มาเช็คปลายผม เรียบเรียงให้มันเท่ากันนะครับเรียบเรียงปลายผมให้เท่ากันนะครับเรียบเรียงปลายผมให้เท่ากันนะครับ สังเกตดูนะครับทีนี้ผมจะไล่ปลายผมให้มันเท่ากันแล้วนะครับ เส้นนี้มันเกินกันผมก็จะไล่ออกไปนะครับ ไล่ออกไปนะครับ นะครับ ไล่ออกไปนะครับ เราจะไม่ใช้มือคีบก็ได้นะครับเราจะใช้กรรไกรกับหวีเลยก็ได้ยกขึ้นก็จะมองเห็นนะครับ เรายกขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับสังเกตเราจะตัดตรงก็ได้แต่ว่าผมไม่แนะนำให้ตัดตรงนะครับผมแนะนำตัดเป็นฟันปลานะครับตากล้องขยับมาใกล้ครับใกล้ๆดูนะครับ ดูฟันปลาแบบไหนนะครับสังเกตดูผมยกขึ้นไปนะครับ ผมจะใช้ตัวนี้จิกเป็นลักษณะฟันปลานะครับฟันปลาไปนะครับนี่คือเราเล็มความละเอียดด้านบนของเส้นผมนะครับมันจะมีเส้นที่เกินกันอยู่นะครับเห็นไหมครับผมจะเล็มไปนะครับไล่ไป จะใช้มือคีบก็ได้เราจะใช้มือคีบมือหนีบก็ได้นะครับแต่มันค่อนข้างที่จะช้านะครับเพราะว่าผม barber นะครับแล้วแต่ท่านจะถนัดนะครับส่วนผมจะถนัดลักษณะแบบนี้นะครับ ไล่ขึ้นไปนะครับไล่ขึ้นไป ไล่ปลายผมนะครับสังเกตดูนะครับเราต้องให้ปลายผมเท่ากันเวลาเซตจะเซตง่ายนะครับทีนี้เราก็ขยับมาด้านนี้นะครับ จะตัดตรงไปด้วยตัดฟันปลาไปด้วยก็ได้ครับซิกแซกลักษณะแบบนี้นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับเห็นไหมครับเป็นฟันปลาแล้วเรามาเช็คดูว่าปลายผมมันเท่ากันไหมนะครับสังเกตดู บางท่านตัดผมนักเรียนใหม่นะครับชอบใช้น้ำฉีดปริมาณมากๆเวลาไปสระแล้วมันผมปลายผมมันจะไม่เท่ากันนะครับปลายผมจะไม่เท่ากันนะครับ นี่ก็เป็นอันว่าเสร็จผมด้านบนทีนี้ผมจะไล่ด้านข้างด้านหลังด้วยการใช้แบตเตอรี่นะครับใช้แบตเตอรี่นะครับ ใช้แบตเตอรี่สำหรับนักเรียนใหม่นะครับที่คิดว่าตัวเองยังไม่คล่องเรื่องหวีนะครับ ยังไม่คล่องเรื่องหวีนะครับสำหรับนักเรียนใหม่นะครับ ที่ยังไม่คล่องเรื่องหวีที่จับหวียังไม่คล่องไล่หวียังไม่เก่งนะครับเก็บผมด้านบนขึ้นไปก่อนนะครับผมจะใช้บล็อกเบอร์2นะครับไถขึ้นไปนะครับ ลักษณะแบบนี้แล้วเราค่อยตามด้วย แล้วเราค่อยมาเก็บอีกทีหนึ่งด้วยการใช้ หวีนะครับนักเรียนใหม่บางท่านจะไถลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ลงมา ไถขึ้นแบบนี้ ผมแนะนำให้ไถแบบซ้ำๆแบบนี้นะครับ แนะนำให้ไถแบบซ้ำๆย้ำๆแบบนี้นะครับเห็นไหมครับผมจะย้ำเห็นไหมครับผมจะย้ำลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับสังเกตดู ส่วนตรงนี้นะครับ ใช้หวีลงมาแล้วก็ไถขึ้นสวนขึ้นไปกับหวีเห็นไหมครับดูนะครับผมทำให้ดูด้านเดียวนะครับผมจะ ใช้เวลานานในการโพสนะครับพยายามไปโพสยากเห็นไหมครับนักเรียนใหม่ผมสังเกตดูแล้วบางท่านไถจะไถลักษณะแบบนี้ แล้วก็ลงมาไถขึ้นแบบนี้ แบบนี้ครับ ผมแนะนำนะครับ ให้ไถลักษณะแบบนี้ครับ ให้มันต่อเนื่องครับปัตเตอร์เลียนกับศีรษะของลูกค้าเนี่ยให้ติดกันอยู่ลักษณะแบบนี้ครับ ให้ต่อเนื่องมันจะมีเส้นที่ยังไม่ขาดอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราไถขึ้นลักษณะแบบนี้เสร็จแล้วเห็นไหมครับ ยังจะมีขอบหรือว่าเศษผมที่ยังเกินกันอยู่เราจะใช้หวีเก็บแล้วกล้องขยับมาครับ ดูนะครับจะมีส่วนเกินอยู่นะครับ การตัดผมนะครับ เราแต่งไปนะครับ เราแต่งไปด้วยนะครับ แต่งไปตัดไปนะครับ ผมจะใช้หวีเก็บความละเอียดในทีนี้นะครับ ให้ดูใกล้ๆตอนนี้มันยังไม่ละเอียดเท่าไหร่เห็นไหมครับ นี้ผมจะใช้หวีเก็บความละเอียดในทีนี้นะครับ ผมจะถอดบล็อกออกแล้วนะครับ นักเรียนถอดบล็อกออกแล้วนะครับสำหรับนักเรียนใหม่นะครับ ที่ยังไม่คล่องเรื่องใช้หวีนะครับ ใช้บล็อกคือการใช้บล็อก การใช้บล็อกก็เหมือนกับเราเดินเส้นเวลาเราวาดรูปนะครับ เดินเส้นไปก่อนนะครับ แล้วเราก็ตกแต่งอีกทีหลังนะครับ เดินเป็นกรอบไปก่อนนะครับ เห็นไหมครับ แต่ละท่านอาจจะตัดแตกต่างกันนะครับ อาจารย์แต่ละท่านอาจจะตัดแตกต่างกันนะครับ ของผมก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ของผมจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นักเรียนใหม่นะครับสำหรับนักเรียนใหม่เวลาซ้อมนะครับ ให้ซ้อมตรง หลังใบหูนี้ให้มากครับ ตรงนี้จะตัดยากมากสำหรับนักเรียนใหม่นะครับ ตรงนี้จะตัดยากมากเลยสำหรับนักเรียนใหม่นะครับ นี่คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ เราจะตัดไปแต่งไปนะครับ ผมจะให้ดูด้านนี้ก่อนนะครับ ส่วนที่ผมทำเนี่ย ผมให้ดูด้านเดียวนะครับ ด้านนั้นก็คงทำไม่ต่างกันหรอกครับ เพราะว่าแต่ว่ามันจะโพสยากนะครับ การที่จะตัดผมให้คล่องให้เก่งให้เร็วให้ไวให้เกิดความชำนาญนะครับ นักเรียนพยายามฝึกซ้อมตากล้องขยับมาตรงนี้นะครับ พยายามหมั่นฝึกซ้อมเครื่องไม้เครื่องมือให้เกิดความชินและความชำนาญ เราจับอะไรบ่อยๆเราก็จะชินกับอย่างนั้นนะครับ เราจับอะไรบ่อยๆก็จะชินกับอย่างนั้นนะครับ ความผิดพลาดที่เราทำลงไปนะครับ การตัดผมบางท่านอาจจะตัดแหว่งก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ต่อไปเราจะได้ไม่ต้องทำอีกนะครับ ตรงไหนที่ผิดพลาดเราก็เก็บไว้เป็นประสบการณ์นะครับ ผมจะให้ดูด้านเดียวก่อนนะครับ ตัดไปแต่งไปครับนักเรียนครับ ตัดไปแต่งไปนะครับ ผมจะให้ดูตรงส่วนนี้นะครับ ตรงหน้าผากของเขานะครับ ตากล้องพยายามซูมมานะครับ ผมให้ดูด้านเดียวก่อนนะครับ ตัดไปนะครับ ตัดไปแต่งไปนะครับ ครับถ้าเรียนเราแต่งมุมแต่งขอบไปด้วยเวลาเรากันมันจะง่ายนะครับ นะครับ ตัดไปไหมครับ ผมจะใช้ปัตเตอร์เลียนแต่งจรไปด้วยเห็นไหมครับ เราต้องตัดไปแต่งไปนะครับ บางท่านอาจจะตัดเสร็จแล้วเข้ามาแต่งทีหลังอย่างนี้มันก็จะค่อนข้างที่จะ ช้านะครับ เราแต่งไปด้วยครับ แต่งไปดูขอบนะครับ ดูขอบดูมุมของผมนะครับ ที่ผมทำเห็นไหมครับ สังเกตดูนะครับ นักเรียนใหม่สังเกตดูนะครับ ตัดไปนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือยังไม่ทันได้ใช้มีดโกนนะครับ ผมจะดูด้านเดียวก่อนนะครับ ด้านเดียวก่อนนะครับ แต่ละท่านอาจจะสอนแตกต่างกันนะครับ เพราะว่า แต่จุดมุ่งหมายของเราคือสิ่งเดียวกัน คือตัดไงก็ได้ให้ผมออกมาสวยนะครับ แต่ว่าโดยที่ว่าบางทีผมเองอาจจะ พูดแบบไม่ให้สับสนมากนะครับ ผมอาจจะพูดแบบตรงๆเกินไปนะครับ นักเรียนบางท่านอาจจะเข้าใจ บางท่านอาจจะไม่เข้าใจ ถ้าไม่เข้าใจอย่างไรก็ สอบถามนะครับ ต้องสอบถามนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือการตัดผมด้านนี้นะครับ ผมให้ดูก่อนว่าด้านนี้มันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ด้านนี้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าเราตัดลักษณะแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวด้านนั้นผมจะทำให้ดูทีนึงนะครับ ผมทำให้ดูก่อน ให้นักเรียนดูก่อน นักเรียนใหม่ๆดูก่อนว่า การตัดผมใช้บล็อกมันก็จะช่วยให้เราประหยัดเวลานะครับ ประหยัดเวลานะครับ ทีนี้เวลาเรากันนะครับ จริงๆการกันเนี่ยเราต้องเป่าผมหรือว่าเอาผ้าคลุมออกก่อน แต่ทีนี้นะครับ ผมจะทำให้ดูด้านนี้ก่อนโดยยังไม่เอาผ้าออก เพราะว่า จะให้ดูด้านเดียวนะครับ เพราะว่าอีกด้านหนึ่งมันเสียเวลานะครับ ผมจะปัดผมออกก่อน ผมจะกันให้ดูก่อน จริงๆต้องเอาผ้าคลุมออกก่อนนะครับ ทีนี้ผมจะทำให้ดูก่อนว่าเวลาตัดแล้วเวลากันจะเป็นลักษณะแบบไหน คือการตัดไปแต่งไปก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ผมย้ำเสมอสำหรับนักเรียนใหม่นะครับ ที่ยังไม่คล่องเรื่องมีดโกนนะครับ ให้ใช้สบู่ทานะครับ เพราะมันจะสะดวกในการกันนะครับ ผมให้ดูด้านเดียวก่อนนะครับ นี่คือด้านเดียวนะครับ ด้านนั้นเอาไว้อีกทีนึง ส่วนด้านนั้นก็เอาไว้ตัดพรุ่งนี้นะครับ ลูกค้าจะเอาไว้ตัดพรุ่งนี้นะครับ อันนี้เขาจะตัดด้านนี้ก่อนนะครับ คือบางท่านก็อาจคิดว่าอาจารย์ไมเคิลบ้าหรือเปล่าว่าไม่ใช่ครับ ผมเป็นคนที่ชอบตลกครับ ไม่ชอบตลกครับ ชอบผู้หญิงครับ ไม่ชอบตลกนะครับ แต่ว่าโดยที่ว่าเราคุยเพื่อความสนุกเฮฮาอยากให้ลูกค้ามีรอยยิ้มนะครับ ให้ลูกค้าเขามีรอยยิ้มนะครับ ส่วนน้องคนนี้นะครับ มาตัดตั้งแต่เปิดร้านเลยนะครับ จนร้านจะเจ๊งแล้วนะครับ เอามาตัดอยู่ร้านผมร้านเดียวครับ ร้านอื่นเขาไม่ตัดครับ เพราะว่าร้านผมเนี่ย ตัดแล้วเขาก็จะมีรอยยิ้มแบบนี้ ช่างก็ออกค่อนข้างที่จะปัญญาอ่อนสักหน่อยนิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่เยอะนะครับ เป็นคนที่ชอบสนุกเฮฮานะครับ สนุกนะครับ กินน้ำเปล่าก็เมาได้ครับ ช่างคนนี้นะครับ ผมให้ดูนะครับ นี่คือวิธีการการของผมนะครับ ทุกอย่างอยู่ที่ความเพียรของช่างแต่ละคนนะครับ นี่คือ ผมถึงบอกว่าตัดไปแต่งไป ผมไม่ดูด้านเดียวนะครับให้ดูด้านเดียว เพราะว่าด้านหนึ่งถ้ามันบันทึกไปมันก็จะยาวไป ให้ดูด้านนี้นะครับ ทีนี้ผมจะให้ดูแล้วนะครับ ส่วนตากล้องก็ได้รับความร่วมมือจากช่างผู้นะครับ ตอนนี้เป็นหมูและปลากระป๋องพุ่มปุ้ยแล้วนะครับ มันจะเป็นลักษณะนี้ แล้วด้านนั้นเดี๋ยวผมจะแต่งทีหนึ่งนี่ผมให้ดูด้านเดียวนะครับ ผมให้ดูด้านเดียวที่ผมตัดโดยการใช้บล็อกนะครับ ด้านเดียว ทีนี้เราจะมาเก็บรายละเอียดก็จะมีอยู่มากนิดหน่อยนะครับ นี่คือวิธีการซอยผมของผมนะครับ ซอยผมของผมนะครับมันจะเป็นลักษณะแบบนี้
ตอนตัดยาวมันก็แหว่งเด้
ไม่จำเป็นต้องขึ้นด้านล่างก่อนนะครับ ต้องเรียนใหม่นะครับ ไม่จำเป็นต้องขึ้นด้านล่างก่อนก็ได้ ถ้าด้านล่าง ถ้าผมด้านบนมันหนา มันก็จะค่อนข้างจะแต่งยากลำบากหน่อยนึงนะครับ
แต่มันก็แหว่ง
ทีนี้นะครับ
ก็สิ ต่ำกว่าเขา
เราขึ้น ตัดด้านบนก่อนแล้วเราค่อยมาขึ้นข้างล่างใส่ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ส่วนด้านที่ยังไม่ทำการตัดก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
เจ้าเบิ่งเด้อว่าหูเจ้ายังอยู่บ่
ลักษณะแบบนี้ครับเห็นไหมครับมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ผมให้ดูด้านเดียวก่อนนะครับให้นักเรียนดูด้านเดียวก่อนขอจบการบันทึกเท่านี้นะครับเพราะว่ายาวไปเดี๋ยวมันจะทำให้ โพสได้ยากนะครับ